ไอโฟนที่ให้ไป ไม่เคยได้ใจหนูกลับมา วันนี้นะครับ วันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับแสงเหนือก็เข้ามาฉีด โหระพาอีกหนึ่งวันนะครับผม ก็โหระพาแสงเหนือก็ใกล้จะลงมีดแล้วนะครับ ใกล้จะให้แม่ค้ามากินตับแสงเหนือแล้วนะครับผม เอ่อ สังเกตดูว่าโหระพาแสงเหนือจะปลูกค่อนข้างถี่ค่อนข้างแน่นนะครับผม ปลูกแบบนี้ข้อดีก็คือได้น้ำหนักดีนะครับ ข้อเสียก็คือ รักษาค่อนข้างยากนะครับและยิ่งเป็นช่วงปลายปีแบบนี้น้ำค้างแรง เอ่อใบโหระพาก็จะรักษายากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเมษามีนาเมษาก็เป็นขนมกรุบกรอบทำง่ายรักษายากเอ้ยรักษาง่ายนะครับ ช่วงนั้นอาทิตย์ หรือสิบวันฉีดยาหนึ่งครั้งก็ยังได้กินแบบสบายๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นปลายปีแบบนี้ก็จะรักษาค่อนข้างยากนะครับและยิ่งเป็นร่องสปริงเกอร์แบบนี้ความชื้นสูงก็จะรักษายากนะครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแสงเหนือนะครับเพจแสงเหนือเกษตรพารวยแล้วเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับผม อีกสักหนึ่งอาทิตย์แสงเหนือคงจะต้องตามแม่ค้ามากินตับนะครับแล้วเดี๋ยว เราก็ มาดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไรนะครับอ่ามาดูกันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้แสงเหนือจะฉีดโหระพาแสงเหนือจะใช้เชื้อราตัวไหนนะครับ อ่าวันนี้แสงเหนือก็จะสลับเชื้อราไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้วันที่ เก้าใช่ไหม ที่เก้า วันนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับแสงเหนือฉีดโหระพาโหระพาก็จะฉีดยาถี่หน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อราอย่างเดียวก่อนดูผสมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับตัวแรกนะครับแสงเหนือก็จะใช้ แมนโคเซปแมนโคเซปนะครับ แมนโคเซปนี่ก็จะเป็นยาสัมผัสนะครับไม่ใช่ยาดูดซึมคือว่าใส่ไปเพื่อจะให้มันเกาะใบนะครับ ช่วงนี้น้ำค้างจะแรงนะครับผม ตัวที่สอง ไดเมโทมอฟนะครับแสงเหนือก็จะใช้ตัวดีนะครับ ตัวที่มีคุณภาพสูงนะครับไดเมโทมอฟ แมนโคเซป จะใช้ประมาณห้าขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร ส่วนไดเมโทมอฟจะใช้สองขีด ถึงสองขีดครึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผม แล้วตัวที่สามนะครับ อีทาบ็อกแซม เอ่อโหระพานะครับปลายปีก็จะทำค่อนข้างยาก ก็จะต้องใช้ ยาที่มีคุณภาพสูงนะครับ เท่านี้นะครับแสงเหนือก็จะใช้แค่สามตัวนี้เท่านั้นนะครับ เอ่ออีกไม่กี่วันก็จะตามพ่อค้ามาตัดแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ